สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PuikaaE Channel นะครับวันนี้ปุ้ยมีเรื่องดีๆที่จะมาพูดให้ฟังนะครับก็คือ เรื่องการเก็บเงินยังไงให้ได้ หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปีนะครับซึ่งปุ้ยทำการทดลองแล้วก็เก็บมาแล้วครับซึ่งมันได้จริงๆนะครับ หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปี บางคนคิดว่าเออเงินเดือนก็น้อยจะเก็บยังไงให้มันได้วะ อันนี้เราไม่ควรจะคิดหรือว่าไม่ควรพูดนะครับเพราะว่ามันเป็นการบั่นทอนจิตใจใช่ไหมแค่เรายังไม่ลงมือทำเราก็ยอมแพ้แล้วนะสำหรับปุ้ยก็ไม่ได้เงินเดือนเยอะอะไรนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถึง สองหมื่น แค่นี้เองนะครับปุ้ยเลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การเก็บเงินดีๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกันนะครับว่าปุ้ยทำยังไงครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับตั้งเป้าหมายว่าเราต้องการจะเก็บเงินเท่าไหร่ภายในหนึ่งปีหรือว่าสองปีสามปีก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะตั้งเป้าหมายเท่าไหร่เป้าหมายต้องชัดเจนว่าต้องการเก็บเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่ ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย อันดับสองนะครับก็คือวิเคราะห์รายรับรายจ่ายของเรานะครับว่าเรามีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะครับสำหรับปุ้ยเองนะครับก็มีรายจ่ายเกินครึ่งของรายรับด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เก็บได้นะครับ หนึ่งแสน บาทภายในหนึ่งปีวิเคราะห์ออกมาให้หมดนะครับว่าเรามีรายจ่ายส่วนไหนบ้างอย่างเช่นค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าอยู่ค่ากินหรือว่าค่าโทรศัพท์ค่าส่งบ้านค่าส่งให้ลูกค่าต่างๆนะครับเราต้องวิเคราะห์ออกมาหมดครับว่าค่าพวกนี้เราใช้จ่ายไปเท่าไหร่บ้างแล้วก็มันจำเป็นหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่จำเป็นเราก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับสมมติว่าหลังจากเราจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละ พันกว่าบาท ซึ่งมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับเราสามารถใช้เดือนละห้าร้อยก็ได้สี่ร้อยก็ได้มันก็เล่นได้เหมือนกันเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ค่าอยู่ค่ากินเรากินกินแค่อยู่นะครับไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะ เราก็กินแค่เราพอกินได้นะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนเกินไปพวกลงพวกเหล้าอบายมุงอบายมุขแล้วก็ ลดลงบ้างนะครับซอฟๆลงบ้าง พอเราจะตั้งใจจะเก็บเงินใช่ไหมครับเราก็ต้องลดพวกนี้ลงแล้วก็ข้อที่สามนะครับเราต้องทำการเก็บเงินก่อนใช้เสมอนะครับ สมมติว่าเงินเดือนออกเท่าไหร่ปุ๊บเราต้องโอนเข้าไปเก็บทันทีนะครับ หรือว่าให้เขาหักเราเป็นรายเดือนเลยก็ได้นะครับว่า ให้หักเดือนละเท่าไหร่ถึงจะสมมติว่าเราวิเคราะห์มาแล้วยังตั้งเป้าหมายมาแล้วใช่ไหมครับว่าเราต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่เราก็ให้เขาหักเดือนละเท่านั้นเลยนะครับหรือว่าทำการโอนเข้าไปบัญชีที่เราต้องการเก็บเลยนะครับซึ่งบัญชีเนี่ยเราต้องหนึ่งเลยนะครับต้องเป็นบัญชีที่เราไม่สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้จะมีบัญชีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นหนึ่งเลยนะครับบัญชีฝากประจำสองฉลากออมสินสามกองทุนรวมแล้วก็สี่จะเป็นหุ้นก็ได้นะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยต้องมีความรู้หน่อยนะครับในการลงทุนนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นฝากประจำฝากประจำเนี่ยเราสามารถเบิกออกมาใช้ได้แต่วิธีที่จะทำให้เราไม่สามารถไปเบิกออกมาใช้ได้ก็คือเราเอาบัญชีไปฝากไว้กับพ่อกับแม่หรือว่ากับคนที่เราไว้ใจได้นะครับซึ่งเราจะไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้ใช่ไหมครับก็เป็นหนทางสู่ความสำเร็จของเราอีกหนทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีเงินเก็บนั่นเองนะครับแล้วก็วิธีที่สี่นะครับหาเงินเพิ่มนะครับเราต้องทำการหาเงินเพิ่มไม่ว่าจะเป็น ทำโอทำโอที ขายลูกชิ้นตอนเย็นตอนเลิกงานนะครับ ขายของออนไลน์ทำช่อง YouTube ทำเพจทำเพจขายสินค้าทำเพจโปรโมทของ พวกนี้ก็จะทำให้เรามีเงินเพิ่มเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็ทำให้เรามีเงินเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับสำหรับ support รายรับแล้วก็รายจ่ายของเราสำหรับนี้ก็เป็นวิธีที่ปุ้ยใช้ในการเก็บเงินมาแล้วก็ประสบความสำเร็จ หนึ่งแสน บาทภายใน หนึ่ง ปีนะครับปุ้ยต้องบอกก่อนเลยว่าปุ้ยไม่ได้รวยหรือว่าครอบครัวครอบครัวไม่ได้รวยไม่ได้มีเงินมีอะไรให้นะครับปุ้ยทำการอดออมแล้วก็หาเอาด้วยตัวเองทุกอย่างนะครับถ้าใครจะมาบอกว่าเออนี่มีตังมีเติงอยู่แล้วไม่ใช่นะครับปุ้ยทำการหาแล้วก็ทำมันได้ด้วยตัวเองนะครับปุ้ยหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในการเก็บออมเงินให้ได้ดังเป้าหมายทุกคนนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ